ครับสวัสดีครับ ก็อยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ กับการเดินทางในครั้งนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ใจร้อนอะไรมากมายนะครับ ลมพัดเย็นดีครับ บรรยากาศการเดินทางนะครับผม ก็แซงกันไปแซงกันมานะครับผม อ่า ก็วิ่งรอกันไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งตามตูดกันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ทีมงานช้างของเราก็ไม่ได้รีบร้อนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับก็จอดพักนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว จอดพักก่อนนะครับ ลุงเลนเข้า เข้าห้องน้ำอยู่นะครับผม พ่อใหญ่ของเรา อ้าว เสร็จหรือยัง สายงามก็นิ่งแล้วนะครับผม จุดหมายปลายทางนะครับวันนี้ณวัดป่าอัมพวัน บ้านหนองผือ อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับผม พ่อใหญ่นะครับ ควานช้างนอนหลับแล้ว ตื่นแล้วเหรอ ไปต่อแล้วนะครับผม ตื่นแล้ว โอ้ ไปแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
ยอดครับ
ชอบไหม ชอบไหม ชอบมาอย่างนี้บ่ เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ จุดหมายปลายทางณวัดป่าอัมพวัน บ้านหนองผืออำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผม อ้าวกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยกดไลค์ กดไลค์กดไลค์ เออ พ่อใหญ่ยกงาครับผม พ่อใหญ่ยกงาแล้ว โอ้พ่อใหญ่พักงานะครับพักงวง หล่อมาก เป็นการเดินทางที่ ฟินสุดๆนะครับผม ได้ฟินมากเลยนะครับ การเดินทางนะครับ โอ้โห สวยงาม กินแล้วกินแล้ว ตอนนี้เราจะเข้าขอนแก่นแล้วนะครับผม เราจะเข้าขอนแก่นแล้วนะครับ ชะลอ ไปเรื่อยๆนะครับผม
ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ให้รับชมแค่นี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ